ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะครับสำหรับตัวชี้วัดที่ 4 นะครับ ระดับความสำเร็จของการนำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ สืบเนื่องจากสถานศึกษาต่างๆนะครับ ได้มีการประเมินความสามารถในด้านต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น RT นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 NT สำหรับประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ONET สำหรับประถมศึกษาปีที่ 6 มัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ แล้วก็การประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆนะครับ ในที่นี้หมายถึงการประเมินคุณภาพนะครับ ในรายวิชา 8 กลุ่มสาระในระดับสถานศึกษานะครับ หรือว่าผลการประเมินพิซซ่าในระดับประเทศนะครับ ซึ่งเนื่องจากการประเมินในลักษณะต่างๆนะครับ การนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ อาจจะไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นนะครับจึงเป็นที่มาของตัวชี้วัดนี้นะครับ เพื่อตอบวัตถุประสงค์ 2 ข้อนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่1นะครับก็คือสพททุกแห่งนะครับ มีสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับก็คือสถานศึกษาทุกแห่งมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ซึ่งตัวชี้วัดนี้นะครับ ก็จะประเมินทั้งหมด 2 รอบนะครับ ก็คือรอบ 6 เดือน แล้วก็รอบ 12 เดือนครับ ในรอบ 6 เดือนนะครับ ก็จะเป็นการประเมินกระบวนการเป็นหลักนะครับ ว่าทางสพทนะครับ มีการส่งเสริมสนับสนุนสร้างความเข้าใจให้สถานศึกษานำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็จะตอบวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับส่วนรอบ 12 เดือนนะครับ ก็จะเป็นการประเมินผลการคัดเลือกสถานศึกษาที่นำที่มีเบสนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะตอบวัตถุประสงค์ข้อที่1นะครับ ในประเด็นนะครับ การติดตามรอบ 6 เดือนนะครับ ก็จะมีประเด็นการพิจารณาทั้งหมด 5 ประเด็นนะครับ ส่วนตารางทางช่องขวามือนะครับ ก็คือเอกสารหลักฐานขั้นต่ำนะครับ ที่ต้องนำส่งในแต่ละประเด็นนะครับ เมื่อเรามาพิจารณาประเด็นที่1นะครับ ก็คือสพทมีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรม เพื่อนำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้นะครับ เอกสารที่ต้องนำส่งก็คือ แผนงานโครงการกิจกรรมที่สนับสนุนการนำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้นะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับก็คือสพทมีการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมา เพื่อค้นหาสภาพปัญหาของสถานศึกษาในสังกัดนะครับ ซึ่งเอกสารที่ต้องนำส่งนะครับ ก็คือผลการวิเคราะห์สภาพปัญหา และก็แนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์สภาพปัญหานะครับ ก็ให้ท่านนะครับ วิเคราะห์ในแต่ละเรื่องนะครับ ทั้ง NT RT ONET หรือว่าผลอื่นๆนะครับ ว่ามีผลการวิเคราะห์อย่างไรนะครับ แล้วก็มีแนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างไรนะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับก็คือสพทมีการกำหนดแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนที่มีความหลากหลาย ตามสภาพบริบทของสถานศึกษานะครับ เอกสารที่ต้องนำส่งนะครับ ก็คือแนวทางในการดำเนินงานในการนำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆไปใช้นะครับ สำหรับประเด็นที่4นะครับก็คือสพทมีการสื่อสารสร้างความเข้าใจให้แก่สถานศึกษา ในการนำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆไปใช้นะครับ เอกสารที่ต้องนำส่งนะครับ ก็คือเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการสื่อสารสร้างความเข้าใจให้แก่สถานศึกษานะครับ อาจจะเป็นรายงานสรุปสั้นๆนะครับ 5-6 หน้า หรือว่าอาจจะเป็นอินโฟกราฟิกก็ได้ครับ แล้วก็เอกสารชิ้นที่2นะครับ ก็คือ ภาพการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องครับ สำหรับประเด็นสุดท้ายนะครับ ประเด็นที่5นะครับ ก็คือสพทมีการนิเทศกำกับติดตามสถานศึกษานะครับ เอกสารที่ต้องนำส่งก็คือ 1. แผนการนิเทศนะครับ 2. บันทึกการนิเทศ หรือว่าการตรวจเยี่ยมชั้นเรียน 3-5 ตัวอย่างนะครับ ซึ่งบันทึกการนิเทศหรือว่าการตรวจเยี่ยมชั้นเรียนเนี่ยครับ อาจจะเป็นการนิเทศ ใน4เรื่องต่อ1ครั้ง หรือว่าอาจจะเป็น เรื่องละครั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วน 3-5 ตัวอย่างก็คือ อยากให้กระจายไปในทุกโรงเรียนนะครับ ไม่ซ้ำโรงเรียนครับ แล้วก็เอกสารชิ้นที่3นะครับ ก็คือรายงานสรุปการนิเทศกำกับติดตามสถานศึกษาในการนำผลการไปใช้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นรายงานสรุปสั้นๆ 5-6 หน้าเช่นกันครับ ส่วนเกณฑ์การพิจารณาในรอบ 6 เดือนนะครับ ระดับที่ 5 นะครับสพทมีการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนชัดเจนจำนวน 5 ประเด็นครับ จากนั้นนะครับก็จะลดหลั่นลงมาตามระดับนะครับ จนถึงระดับที่ 1 นะครับ ก็คือสพทมีการดำเนินงานรอบ 6 เดือนชัดเจนน้อยกว่า 2 ประเด็นครับ คำว่าชัดเจนในที่นี้นะครับ ก็คือท่านจะชัดเจนในประเด็นไหนก็ได้ครับ ใน 5 ประเด็นนะครับ ก็จะนับเป็น 1 ประเด็นนะครับ เราไม่ได้เรียงลำดับของประเด็นนะครับ ส่วนประเด็นในการติดตามประเมินผลในรอบ 12 เดือนนะครับสำหรับประเด็นที่1นะครับ ก็คือให้ท่านนะครับกรอกในระบบมาจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ สำหรับ 1.1 นะครับ ก็คือจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดที่นำผลการประเมิน RT NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ท่านกรอกจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดนะครับ ที่นำผล ทั้ง 4 เรื่องไปใช้นะครับ ว่ามีกี่แห่งมากรอกในส่วนนี้นะครับ สำหรับ 1.1.1 นะครับ ก็คือสำหรับของสพปนะครับ ในส่วนของสพปนะครับ สามารถกรอกได้ทั้งหมดทั้ง 4 ผลนะครับ 4 เรื่องนะครับ ก็คือ RT มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่จากจำนวนสถานศึกษาทั้งหมดที่นำผลไปใช้นะครับ แล้วก็ NT ONET แล้วก็ผลด้านอื่นๆ ก็เช่นกันครับ มีกี่แห่งแล้วก็คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ ส่วน 1.1.2 นะครับสำหรับสพมนะครับ ในระดับสพมนะครับ สามารถกรอกได้ 2 เรื่องนะครับ ก็คือ ONET มีจำนวนเท่าไหร่ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ผลการประเมินด้านอื่นๆนะครับ มีกี่แห่งแล้วก็คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ เมื่อพิจารณาตรงหมายเหตุนะครับ ก็คือจำนวนสถานศึกษานะครับ สามารถนับซ้ำได้นะครับ สำหรับประเด็นที่2นะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการคัดเลือกสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ เอกสารที่ต้องนำส่งนะครับ ก็คือวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือนวัตกรรมของสถานศึกษานะครับ แล้วก็ เอกสารชิ้นที่2นะครับ ก็คือตารางที่4นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟล์ Excel ให้ท่านแนบออกมานะครับ ก็จะเป็น ตารางแสดงจำนวนสถานศึกษาที่นำผลการประเมิน RT NT ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆไปใช้นะครับ ซึ่งตารางที่4นะครับ กับประเด็นที่1นะครับ ข้อมูลที่กรอกเป็นจำนวนเชิงปริมาณนะครับ ควรจะสอดคล้องแล้วก็ตรงกันนะครับ สำหรับเกณฑ์การพิจารณาในรอบ 12 เดือนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ระดับคุณภาพนะครับ เงื่อนไขที่ 1 ในทุกระดับนะครับ ก็สำหรับสพปนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่2นะครับ ก็สำหรับสพมนะครับ เมื่อเรามาพิจารณา เกณฑ์ระดับคุณภาพระดับที่ 5 ของสพปนะครับ ก็คือสพปมีสถานศึกษาในสังกัดนะครับ ที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือนวัตกรรมจากการวิเคราะห์ผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้นะครับ ครอบคลุม 4 เรื่องครับ จากนั้นเกณฑ์นะครับก็จะลดหลั่นลงมานะครับ อย่าง 4 ก็จะเป็นครอบคลุม 3 เรื่อง 3 ครอบคลุม 2 เรื่องนะครับ จนมาถึงระดับที่ 1 นะครับ ก็คือสพปไม่มีสถานศึกษาในสังกัดที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือนวัตกรรมในการนำผลการประเมินไปใช้นะครับ สำหรับเงื่อนไขที่2นะครับของสพมนะครับ เมื่อเราพิจารณาในระดับที่ 5 นะครับสพมมีสถานศึกษาในสังกัดที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือนวัตกรรมจากการวิเคราะห์ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆนะครับ ครอบคลุม 5 กลุ่มสาระนะครับ จากนั้นก็จะลดหลั่นลงมานะครับ จนมาถึงระดับที่1นะครับ ก็คือสพมมีสถานศึกษาในสังกัดที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือนวัตกรรมนะครับ จากการวิเคราะห์ผล ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆน้อยกว่า 2 กลุ่มสาระนะครับ ครับสำหรับ ขอเฟรมต่อไปเลยครับ สำหรับตารางที่4นะครับ ที่ให้ท่านแนบมานะครับ ก็คือ ตารางแสดงจำนวนสถานศึกษาที่นำผล RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ก็ให้ท่านจำแนกรายลงนะครับ ซึ่งตารางซ้ายสุดนะครับ ที่ช่องของสถานศึกษานะครับ ช่องสถานศึกษาในที่นี้นะครับ ก็คือสถานศึกษาที่นำผลการประเมิน RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ไปใช้นะครับ ก็ให้ท่านจำแนกออกมานะครับ ส่วนตารางช่องถัดไปนะครับ ก็คือ ผลการประเมินทั้ง 4 เรื่องนะครับ เมื่อเรามาพิจารณาตรงหมายเหตุนะครับ ข้อที่ 1 นะครับ คือจำนวนสถานศึกษาที่นำผลการประเมิน RT หรือ NT หรือ ONET หรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆไปใช้นะครับ สามารถนับซ้ำได้ แล้วก็ข้อที่ 2 นะครับ ทางสพทนะครับ ให้ทำเครื่องหมายเช็คถูกในช่องที่ท่านดำเนินการนะครับ โดยสพปนะครับ ให้ทำเครื่องหมายเช็คถูกได้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ สามารถเลือกได้ทั้ง 4 ช่องครับ ส่วนสพมนะครับ สามารถเลือกได้ในช่อง ONET หรือว่าผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆนะครับ เนื่องจาก การทดสอบ RT หรือว่า NT หรือ ONET นะครับ เป็นการทดสอบด้วยความสมัครใจนะครับ อาจจะมีบางสถานศึกษาที่ไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบนะครับ ดังนั้นให้สถานศึกษาที่ไม่มีการทดสอบดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RT หรือ NT หรือ ONET นะครับ ให้ท่านใช้ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆ ในที่นี้ก็คือ ในรายระดับสถานศึกษานะครับ ก็คือ 8 กลุ่มสาระนะครับ ให้ท่านใช้ตัวนี้แทนนะครับ ดังนั้นแสดงว่า ทุกเขตนะครับ ก็จะมีอย่างน้อย ขออภัยครับ ทุกสถานศึกษานะครับ ก็จะมีอย่างน้อย 1 เรื่องก็คือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านอื่นๆนะครับ ให้ใช้ตัวนี้ในการวิเคราะห์แทนครับ สำหรับตัวชี้วัดที่ 4 ก็ขอจบการชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ